เหลือเวลาทำข้อสอบอีก5 นาที ใครที่ยังไม่เสร็จรีบเลยนะคะ อรรถพล 15 ชัชพล 15 และเมธาวินครูดีใจด้วยนะคะ ความพยายามของเธอเนี่ยสำเร็จผลแล้ว 14 ค่ะ ปรบมือให้เพื่อนๆทุกคนหน่อยค่ะ ครูดีใจด้วยนะคะที่เห็นนักเรียนส่วนใหญ่เนี่ยทำข้อสอบด้วยความสุจริต เพราะทุกคนต้องเก่งและดี หากเก่งแต่ไม่ดีก็อาจจะนำภัยมาสู่สังคมในอนาคตได้ค่ะ โอเคค่ะ
ไงละมึง กูบอกเลยใช่ไหม ถ้ามึงลอกกูอะมึงผ่านไปนานแล้ว เดี๋ยววันหลังกูส่งให้อีกนะเว้ย
เฮ้ยไอ้ป๊อป ทำไมไม่ต้องลอกข้อสอบด้วยวะ
เชี่ย เดี๋ยวนี้ใครก็ลอกทั้งนั้นแหละ นิดๆหน่อยๆเอง ถ้ากูไม่ลอกอะกูคงไม่ผ่านหรอกเว้ย
มึงไม่พยายามหน่อยวะ
คนสอนกับคนออกข้อสอบอ่ะมันคนละคนกันนะเว้ย ครูไม้เนี่ยเป็นครูเข้าบ้างไม่เข้าบ้าง อันนี้ก็ไม่เอา
มึงอยากทำให้พ่อมึงภูมิใจอ่ะ มึงคิดว่ามึงทำแบบนี้แล้วพ่อเขาจะภูมิใจเหรอวะ
เฮ้ย ไอ้เมฆ อย่าให้กูเจอนะ เปล่าดีครับ
ป๊อป ครับ ป้าเห็นเกรดแกแล้วนะ แกทำได้ดีมากเลย มาแม่ป้าก่อนหน่อยวะ
ทั้งความกดดันจากระบบ ความคาดหวังของคนข้างหลัง ที่บังคับให้เราต้องดิ้นรนทำทุกวิถีทาง เพื่อจะทำให้เราโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดี แบบที่สังคมต้องการ ครูจะไม่ปัดให้ผมหน่อยเลยครับ 79 คะแนนเอง อีกคะแนนเดียวก็เกรด4แล้วนะครับครู
ไม่ได้สิ ถ้าครูปัดให้เธอครูก็ต้องปัดให้ทุกคนด้วย เทอมหน้าเธอก็พยายามให้มากขึ้นกว่านี้แล้วกันนะ
ส่วนใหญ่คนที่โกงมักจะคิดว่าตัวเองโกงเล็กๆน้อยๆ หรือมีความจำเป็นที่ต้องโกง
ครูไมค์ค่ะหนูมีอะไรให้ครูช่วยค่ะ
จนลืมไปว่าตัวเอง กำลังโกง
ริมมีอะไรให้ครูช่วยเหรอ
คือว่าหนูจะมาขอปรับคะแนนนะคะวันนี้อาจารย์สวยมากเลยนะคะ
ก็พูดไปครูก็สวยแบบนี้ทุกวันแหละ มา เธอเลขที่เท่าไหร่เดี๋ยวครูลบคะแนนแล้วเปลี่ยนให้
เลขที่ 28ค่ะ
สิ่งเหล่านี้มีมานานจนกลายเป็นวัฒนธรรม โรงเรียนที่ผลิตคุณภาพของประชาชน ที่พยายามสอนให้เราไม่ต้องเก่ง แค่เป็นคนดี แต่กลับใช้เกรดมาเป็นตัวตัดสินว่าเราต้องเป็นคนยังไง ไหนจะสภาพแวดล้อมของโรงเรียน ที่พร้อมจะกดดันให้เราทำการทุจริต การแก้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันในปัจจุบันมักแก้ที่ปลายเหตุ แต่นี่คือต้นเหตุที่จะสร้างคนทุจริตไม่จบไม่สิ้น